ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างอาพาซ่อมนะครับ อ่าวันนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับแฮกระบบนะครับแอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้จัดทำขึ้นมาเองนะครับเป็น เจ้าบอร์ดนะครับ อ่า controller นะครับเอาไว้นะครับ แฮกระบบแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับของเจ้ายี่ห้อ LG นะครับ อ่าตอนนี้นะครับมันก็ยัง แฮกได้แค่ของยี่ห้อ LG ยี่ห้อเดียวนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> เต็มไปหมดข้างใต้นะครับ ก็ตัวนี้ใช้ ไอ ซี controller เบอร์นะครับ สิบหก เอฟ แปดแปดเจ็ด นะครับผมนะครับ แต่ไม่ได้ใช้ทุกขาแล้วครับใช้ไม่กี่ขาเองนะครับ นะครับ บอร์ดนี้เป็นบอร์ดทั่วๆไปนะครับเป็นของ บริษัท ไอ เอ็น อี ซี นะครับอันนี้ซื้อมานานมากนะครับเป็นบอร์ดของ เจ เค แปดเจ็ดเจ็ด นะครับแต่ว่ามันสามารถใส่ เบอร์ตระกูลเดียวกันได้นะครับเป็นแปดแปดเจ็ดนะครับ นะครับก็อันนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับก็คือ controller แล้วก็เขียน ซอฟต์แวร์ลงไปนะครับ ส่วนเจ้าบอร์ดนี้นะครับกล่องนี้มันสายมันตึงนะครับ จริงๆข้างในมันไม่มีอะไรหรอกครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก็ได้ครับเผื่อ คิดว่าข้างในมันจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับแกะให้ดูนะครับ จริงๆก็คือมาจาก power supply เนี่ยแหละครับ ผมเอา ลูกหมูตัดออกมานะครับ ไม่มีอะไรข้างในนะครับ ไม่มีอะไรกอไผ่แล้วครับเป็นแค่ power supply เฉยๆนะครับเป็นมีรีเลย์หนึ่งตัวแล้วก็มีวงจร อ่า line filter ครับเราป้องกันสัญญาณรบกวนเฉยๆมีรีเลย์หนึ่งตัวก็มีฟิวส์มีอะไรเนี้ยไม่มีอะไรแล้วข้างในเนี่ยมีแค่นี้แหละครับ แค่ เอามา ป้องกันไฟดูดเฉยๆนะครับ ให้มันอยู่ในกล่องให้มันเสร็จสรรพก็นี่ก็จะเป็นฟังฟังไฟเข้านะครับ ก็เดี๋ยวผมแพ็คไปก่อนครับเดี๋ยวจุดวิดีโอแป๊บนึงครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับผมแค่ว่าการไฟดูดผมเฉยๆนะครับ เพราะสายมันตึงครับ จะวางไว้ก็เดี๋ยวอันตรายครับ นะครับ ออกไปสักหน่อยนะครับ ก็เนี่ยมันจะได้วางงี้ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า อ่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือเป็นอยู่ใช้ในน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ ก็ เป็นรุ่นนะครับ เอ ไอ เอ นะครับ สองสี่ จี ยู นะครับ อ่า เป็นตัวนี้เป็น เป็น outdoor ต้องไปหาอัน outdoor ตัวนี้ indoor มันใช้คู่กับตัว indoor ก็คือ เอ สองสี่ จี เอ็น นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองครับ นะครับทำไมนะครับผมถึง จะแฮกระบบมันนะครับผมก็ สมมุติว่าตัวนี้มันเสียนะครับ จะเสียลักษณะไหนก็แต่แล้วแต่ก็แต่แล้ว ก็แล้วแต่นะครับก็คือ อย่างเช่นว่าพวกระบบ แผง control มันเสียนะครับ จริงๆมันก็มีเบิกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไอ้พวก control ก็เสียรั่วด้วยอย่างเงี้ยครับ แต่เราอยากจะเปลี่ยนนี้ทั้งอันนะครับ ทั้งอันเลยออกไปนะเอา fixed speed มาใส่นะครับเอายี่ห้อ no name มาใส่อย่างเงี้ยครับ แต่ว่า fixed speed เนี่ย fixed speed เนี่ยมันไม่สามารถเอามาคุมแอร์อินเวอร์เตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูข้างในว่า มันเป็นอินเวอร์เตอร์จริง ๆ หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ข้างในจะมีบอร์ด แผงนะครับ เอาไว้ สำหรับควบคุมมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับ ก็จะมีแผง control ต่างๆของเขานะครับ แต่ผมไม่ขออนุญาตไม่แกะให้ดูนะครับ เพราะว่า อ่า ตัวนี้เป็นเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ สายต่อครับ ก็จะมีการต่อ line neutral แล้วก็สัญญาณ control นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะ hack ระบบเส้นนี้แหละครับ ก็จะมีบอร์ดควบคุมนะครับ ไม่มีอะไรครับที่บอกเนี่ยครับ เป็นแค่ตัวเชื่อมโยงวงจรเขาเฉยๆนะครับ มันก็จะมีของเดิมมันก็จะมีของมันนะครับ อันนี้ก็จะมีของมันอยู่แล้วนะตัว control ตัวควบคุมมันนะครับ ตัวเชื่อมโยง ทางสัญญาณนะครับ ปกติถ้าเป็นแอร์รุ่นเก่าๆเป็น fixed speed เนี่ย เขาจะใช้ magnetic ในการตัดต่อ แต่พวกนี้จะใช้พวก ไอ จี บี ที นะครับวงจรอ่า พี เอฟ ซี เข้ามายุ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะไม่ยุ่งกับมันครับ ก็กรอกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาแป๊บนึงครับ ก็ปิดให้ดีครับ เดี๋ยวชงมันช็อตนะครับ รู้สึกว่ามันจะมี ของยี่ห้อ LG เนี่ยเขาจะมี jig test ด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ย M M เอ็ม วี ซี jig เนี่ยครับ สามารถเอาตัว jig test มา test ได้ครับ เพื่อดูว่าระบบการทำงานของ แอร์ตัวนี้ทำงานเป็นปกติหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาน่าจะทำไว้นะครับ แต่ว่าตัว jig test นี้น่าจะ หาสั่งซื้อได้ยากพอสมควรครับ พัดลมพวกนี้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เราจะรู้จักกันอยู่แล้วครับ เป็น แผงระบายความร้อนนะครับ ของระบบน้ำยาเขานะครับ เดี๋ยวประกอบฝาไปก่อนครับ เพราะนี้ไม่ยุ่งเลยครับ คือตอนนี้นะครับ เราจะ ไม่ยุ่งครับกับเจ้า อ่า อีแวบเลยครับ แผงแผงของคอยร้อนคอยเย็นนี่จะไม่ยุ่งเลยครับ เราจะแยกออกจากกันเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ต่อไฟนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือจริง ๆ ตัวนี้มันก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ว่า เราไม่ต้องการที่จะใช้งานมันเลยครับ เราต้องการแค่จะ ให้เจ้า ตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ทำงานโดยระบบของเราเองนะครับ ผมจะจำลองแค่ครึ่งระบบนะครับ เพราะว่า พัดลมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ของ เจ้าของ fixed speed นะครับ เพราะว่าจะพูดนะครับไม่ค่อย ติดติดขัดๆนิดนึงเพราะว่าปิดใช้ผ้าปิดจมูกนะครับเพราะว่า ช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ครับเราอยู่ในบ้านก็มีโอกาสติดเชื้อได้นะครับ ผมก็เลยหาผ้าปิดจมูกมานะครับ ใช้ผ้าสีฟ้านะครับสีเขียวๆนะครับปิดนะครับหายใจลำบากมากเลยครับคุยไปด้วยหายใจยากนะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็ วางไว้ข้างบนนี้เลยครับสายมันตึงนะครับ ดังนั้นก็สายปลั๊กนะครับ อึ๊บ นะครับ เดี๋ยวรอเสียบนะครับทีเดียวเราก็ เอาเจ้าบอร์ดตัวนี้ครับมา ต่อสายเข้าไปนะครับ เดี๋ยวต้องหากระดาษมาวางก่อนเพราะว่า มันเป็นเหล็กกับ กับเหล็กอิเล็กทรอนิกส์นะครับเดี๋ยวมันจะช็อตได้นะครับเดี๋ยวหาอะไรมาวางรองตรงนี้แป๊บนึงครับ โอเคนะครับได้แผ่นอะคริลิกมานะครับก็วางลงไปครับ มันช็อตได้นะครับ เพราะว่าพลาสติกเขาไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ก็วางลงไปนะครับ แล้วก็ เสียบสายนะครับตัดต่อ เจ้ารีเลย์นะครับมันจะมีรีเลย์หนึ่งตัวใช่ไหมเราต้องมีการเปิดรีเลย์ปิดรีเลย์ด้วยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวขออนุญาตเสียบแป๊บนึงครับเป็นมือข้างเดียวนะครับ ทำยังไงดี อ่านะครับก็เสียบ เจ้าชุด control รีเลย์เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ต้องเสียบอุปกรณ์ครับต่อพ่วงก็คือแผงนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานครับ ต่อเข้าไป มี mark ไว้หรือเปล่าจำไม่ได้ว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน ฝั่งนี้แล้วมั้งครับ อ่ะเสียบเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เอานี้ไปเสียบไฟ เอ ซี ได้เลยนะครับก็คือ เต้ารับนี่ครับก็คือสาย ที่เราจะเสียบนะครับ ก็ระวังเรื่องสายจับชงช็อตนะครับ โอเคนะครับจากนั้นก็เอาไปเสียบที่ปลั๊กไฟได้เลยนะครับ ตอนนี้ผม mark ไฟนะครับ mark ก็คือไฟลายฝั่งฝั่งนี้เป็น เป็นลายไฟนะครับฝั่งนี้เป็น neutral นะครับเราต้องเสียบให้ถูกด้านนะครับ จากนั้นก็ on ปลั๊กไฟเลยครับ อ่ะมันยังทำงานไม่ได้ครับเพราะว่า แผงนี้ยังไม่มีไฟ อ่าห้าโวลต์มาใช้นะครับมาเลี้ยงนะครับแล้วก็ต้องมี อะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ใช้ สิบสองโวลต์นะครับถ้า ถ้าทำงานปกติแล้วนะครับแผงนี้จะเหลือแค่ แผงเล็กๆแค่นี้แหละครับ จากนั้นก็อาศัยแผงไฟจากไฟเลี้ยงของเจ้า คอยเย็นนะครับเพื่อมาทำการ จ่ายไฟห้าโวลต์ให้ชุดบอร์ดเขียวๆเนี่ยครับ อันนี้ใช้ไฟสิบสองโวลต์นะครับ นี่ครับแต่ว่ามันจะมีวงจร อ่า rectify หรือวงจร regulate อยู่ในนี้อยู่แล้วครับทำให้เป็นห้าโวลต์เลี้ยงวงจรนะครับ โอเคนะครับ การเสียบไฟเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการ ต่อเข้าไปนะครับ เข้าไปปุ๊บนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวปิดก่อนนะครับให้สถานะเครื่องนี้นะครับ สถานะตอนนี้นะครับถ้ากดจมลงไปนี้จะเป็นการ on นะครับไฟเขียวจะขึ้นนะครับแต่ถ้ายกขึ้นมานี้นะครับ จะเป็นการ off นะครับไฟแดงจะขึ้นนะครับ ส่วนปิดสวิตช์ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ สวิตช์ตัวนี้คือ reset ระบบแล้วครับ โอเคผมจะทำการ on นะครับ on ไฟสิบสองโวลต์เข้าตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าไฟสีแดงจะมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ระบบเขาน่าจะได้ เชื่อมโยงกันเรียบร้อยนะครับ แต่ผมไม่ได้ยินเสียงรีเลย์ดังไม่รู้มันดังหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมลองกดดูดิ อ่ามีเสียงรีเลย์ดังครับเมื่อกี้รีเลย์เซตนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมเริ่มระบบใหม่นะครับเปิดนะครับปุ๊บนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการ on นะครับจะจะ on นะครับ ปุ๊บนะครับเป็นขึ้นไฟเขียวเลยนะครับ เราจะรอประมาณ สาม ระบบตัวนี้เขาจะ on อยู่ที่ประมาณ สามนาทีนะครับคอมเพรสเซอร์จะเริ่มทำงานนะครับเพราะว่าเริ่มกระบวนการในการ การทำงานของ คอมเพรสเซอร์ใหม่ๆนะครับตอนนี้ เราฟังเสียงก็ได้ครับ เดี๋ยวผมหากระดาษ มาติดให้ดีกว่ามันจะได้รู้ว่ามันหมุนหรือไม่ไม่หมุนครับ ทำไงดี น่าจะได้ยินเสียงอยู่มั้งครับก็รอไปครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมหากระดาษมาแปะดีกว่า มันอาจจะทุลักทุลักทุเลหน่อยนะครับผม พัดลมตัวนี้มันจะเป่าออกนะครับ นะครับโอเค เดี๋ยวเอากระดาษไปแปะไว้จะได้รู้สถานะว่า มันกระพือขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับเพราะว่าที่มันกระพือนะพัดลมในบ้านนะครับ ร้อนนะครับ ยังสั่งออนอยู่นะครับ นี่ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบแปดวินาทีครับ ต้องรอประมาณสัก สามนาทีนะครับเพราะว่าโดยปกติแอร์ก็ต้องประมาณรุ่นประมาณนี้เลยแล้วครับ ทำไมรู้สึกหอบๆเหนื่อยๆจังเลย ผ้านี้มันหายใจยากมากเลยนะครับ โอเคนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ นะครับสิ่งที่ผมทำเพราะว่านะครับ ผมต้องการให้นะครับ อ่าแอร์ ที่มันเสียหายนะครับแล้วก็ทำการใช้งานได้อยู่โดยไม่ต้อง อ่าใช้รุ่นเดียวกันมา ติดตั้งก็ได้ครับใช้ของ Fixed Speed ยี่ห้อ Turbo หรือยี่ห้อ Econo มาติดตั้งนะครับ มันก็สามารถที่จะ control ควบคุมได้นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะทำแผงตัวนี้ขึ้นมานะครับ แผง control นะครับ มาเป็นพอร์ตอินเวอร์เตอร์นะครับทำงานแล้วพัดลมทำงานแล้วครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ นะครับ อ่านะครับ ผมจะอ้างให้ดูนะครับ ที่ผมเอาถุงพลาสติกครอบนี้ผมกันฝุ่นเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันท่อนี้มันเป็นท่อดูดนะครับท่อนี้มันเป็นท่ออัดนะครับ แอร์เจ้าของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมี รอบ slow หรือเปล่านะครับเพราะว่า ผมดูจากการทำงานแล้วมันไม่มีรอบ slow นะครับ มันทำงานเต็ม speed กับ off ไปเลยนะครับ มันเป็นอินเวอร์เตอร์ก็จริงครับมันอยู่ที่ระบบ control เขานะครับว่าเขาจะทำแบบแบบไหนนะครับ ตอนนี้นะครับพัดลมก็หมุนนะครับเสียงพัดลมหมุนนะครับ ครับผมก็ให้ดูนะข้างในไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมแปะไอ้กล่องนี่มันกล่องอะไรว่ากล่องเลยนี่มันอันตรายนะมันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับพวกนี้มันจับได้นะครับเพราะว่าไฟมันใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับมันก็เลย สามารถอยู่ข้างนอกแบบนี้ได้นะครับส่วนบอร์ดนี้ก็เป็นบอร์ด control อย่างที่บอกครับก็คือเอาไว้เชื่อมโยงกันนะครับ จากนั้นนะครับผมจะจำลองว่านะครับ อันนี้มันฉีดน้ำยาอยู่นะครับ ผมจำลองว่าตอนนี้อุณหภูมิถึงแล้วนะครับ มันก็จะสั่งให้มันตัดนะครับตอนนี้สมมุติว่ามันสั่งมาจาก แผงตัว คอยล์เย็นของอีโคโนหรือยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่เป็นคอยล์เย็นนะครับ ก็สั่งให้มันตัดมันจะขึ้นเป็นไฟแดงนะครับปึ๊บนะครับมันเป็นไฟแดงนะมันตัดแล้วนะครับ เราจะได้ยินเสียง คอมเพรสเซอร์ค่อยๆลดแล้วลดลงนะครับประมาณ สิบวินาทีนะครับนะครับค่อยๆลงนะครับ ก็จะหายไปนะครับ จากนั้นพัดลมก็ยังทำงานอยู่นะครับ พัดลมก็ยังระบายความร้อนให้แผงอยู่นะครับ พัดลมจะทำงานต่อมาอีกประมาณสัก สามสิบวินะครับประมาณสามสิบถึงสี่สิบวินาทีนะครับจากนั้นพัดลมก็จะ อ่า หยุดไปนะครับ จากเวลานั้นถึงเวลานี้ก็ รวมเวลาก็คือประมาณ อ่า สี่ห้านาทีนะครับ เดี๋ยวผมเซตเวลานะครับ นี่ครับผมเซตเวลาเป็นศูนย์แล้วนะครับ จากเวลานี้นะครับ ก็คือแอร์ได้ตัดลงไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ทีนี้ก็จะรอนะครับ ประมาณสามนาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะว่า แอร์โดยปกติถ้าเราใช้งานแล้วนะครับ มันก็จะทำงานประมาณ อุณหภูมิจะลดลงประมาณสาม ถึงห้านาทีนะครับ อุณหภูมิในห้องนะครับ โดยประมาณนะครับถ้าเกิดเราเปิดกับแอร์ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับ อุณหภูมิก็จะลดลงมานะครับ การตัดต่ออุณหภูมิแต่ละครั้งผมไม่รู้ว่าแต่ละยี่ห้อมันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ของ LG รุ่นนี้จะตัดต่อประมาณสามนาทีนะครับ ถ้า on ไปแล้วสั่ง off ไปแล้วนะครับ มันจะนับตั้งแต่สั่ง off ไปนะครับ ประมาณสามนาทีนะครับ ถึงจะสั่ง on ได้อีกรอบนึงครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันอาจจะมีการ อ่าลดรอบลงมาครับ แต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีลดรอบหรือเปล่านะครับ เพราะผมดูโค้ดอะไรแล้วมันก็ไม่มีนะครับ โอเคขอรอสอบกดไปก่อนครับ ก็ตอนนี้นะครับพัดลมอะไรก็หยุดหมดแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ พัดลมหยุด สมมติว่าตอนนี้ ความเย็นในห้องยัง อ่าไม่เพิ่ม อ่าความร้อนขึ้นมานะครับ ความเย็นยังคงตัวนะครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยสั่งมัน on อีกรอบไม่พอแล้วครบสามนาทีนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมทำขึ้นมาเพราะว่าต้องการอย่างที่บอกคือ มาทดแทนนะครับ หาเจ้า fixed speed มาแทนเจ้าอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ว่ายังต้อง control ได้เหมือนเดิมนะครับ ระบบน้ำยาก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใช้ สี่หนึ่งศูนย์ เพราะตัว เจ้าที่ตัวทดแทน Econo หรือยี่ห้อของเทอร์โบพวกนี้ หรือยี่ห้ออื่นๆนะครับ ก็ขออภัยที่ <laughs> เอ่ยยี่ห้อท่านนะครับ หรือเกี่ยวกับยี่ห้อที่ผมพูดมาเนี่ยยี่ห้อที่กำลังทำอยู่นะครับ ผมไม่ต้องการที่จะมา discredit ใครนะครับ ก็คือ แค่มาทำว่าสามารถที่จะแก้ไขดัดแปลงนะในชั่วโมงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีทางเลือกที่อย่างอื่นเนี่ยครับเราก็จัดการแก้ไข ซ่อมแซมเพื่อกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ไปหาซื้อผมไม่แน่ใจว่าเขามีขายแยกหรือเปล่านะครับ เจ้านี้ครับ ถ้าเกิดว่าแอร์ตัวนี้กรอบมันนะครับกรอบมันแตกนะครับ หรือ สีมันซีดเราไม่ต้องการใช้แล้วครับ แต่ตัวนี้มันเสียยากนะครับ มันก็ไม่ค่อยจะเสียเท่าไหร่นะมันน้อยนะครับ แต่สิ่งที่เสียคือแผงนี้นะครับ ตัวถ้าเป็นแผงวงจรมันก็มีขายมันก็ซ่อมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์ของเจ้า ที่อยู่ข้างนอกนะครับแล้วแผงคอยร้อนนะครับ ส่วนแผงคอยเย็น ตัวนี้น่าจะซ่อมไม่ได้ไม่ยากอยู่แล้วเพราะมันเป็นวงจร switching ทั่วๆไปนะมันส่วน controller มันไม่ค่อยเสียแล้วครับผม ก็ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะมีการเปิดอบรมนะครับ สำหรับผู้ที่อยากเรียนรู้นะครับระบบการทำงานของ Air Inverter นะครับ ว่ามันเชื่อมตรงเชื่อมต่อกันยังไง แล้วมันสอง control กันยังไงนะครับ ก็ถ้ามีเดี๋ยวผมจะลงใน ใน YouTube ให้ดูนะครับ เป็นคลิปๆไปนะครับ ก็ครับมันก็จะมีการทำงานของ switching นะครับ การทำงานของอวงจรขับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ทำงานยังไงนะครับ โอเคครบสามนาทีเดี๋ยวผมจะสั่ง on นะครับ ประมาณสามนาทีนี้นะครับ สั่งเลยครับ มันก็จะรอประมาณสิบยี่สิบวิมันถึงจะเปิดให้ได้นะครับ เนี่ยมาแล้วครับพัดลมมาก่อนเลยครับ คือมันจะอยู่การทำงานประมาณสามนาที มันจะมีการหน่วง สามนาทีครับ แล้วก็ on มาใหม่นะครับ คือเมื่อกี้เราจำลองว่าอุณหภูมิของเรา นะครับ มันตกนะครับ มาที่ตำแหน่งที่เราตั้งไว้เมื่อเราตั้งยี่สิบห้าองศานะครับ อ่านะครับ มัน อุณหภูมิมันมีความร้อนขึ้นมากลายเป็นยี่สิบหกองศานะครับแต่นั้นมันก็จะต่อให้ภายในสามนาทีนะครับ ถ้าเป็น LG รุ่นนี้นะครับ ก็เราเปิดขึ้นมาใหม่ก็สามนาทีเหมือนกันครับ ก็ครับกลับมาทำงานปกติแล้วครับ ก็โอเคนะครับ การทำงานมันก็นี่ครับใช้วิธีการสั่งงานถ้าเป็น Air Fixed Speed เนี่ยมันจะใช้ Low กับ High นะครับ แต่ถ้าเป็นของเจ้าอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะไม่ใช่ครับ อ่ามันจะใช้ระบบการสั่งงานโดยสัญญาณ อ่าติดต่อแบบ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ อ่า เป็นเขาเรียกว่า U A R C นะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อแบบสัญญาณแบบ one wire ครับ สัญญาณแค่เส้นเดียวนะครับ ปกติถ้าเป็นสัญญาณทั่วๆไปเป็น อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ เนี่ย มันจะมีสัญญาณไปกับกลับนะครับ สัญญาณที่อ่านเข้ามานะเรียก อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ส่วนสัญญาณที่ไปควบคุมก็คือสัญญาณ ที เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าของยี่ห้อ ไม่ใช่ของยี่ห้อทุกยี่ห้อครับ LG Samsung Mitsu นะครับ อ่า ยี่ห้ออะไรอีกไฟโจอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้วิธีการเชื่อมต่อแบบนี้ครับ เป็นแบบ one wire นะครับ ใช้สัญญาณ แค่อ่าสัญญาณแค่เส้นเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ neutral ร่วมกันนะครับ เป็นตัว เป็นจำนวนเป็นกาวร่วมเขานะครับ ก็คลิปนี้มันอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากผมนะครับ เพราะว่าผมต้องการนำมาเสนอว่า ในอนาคตนะครับ อาจจะมีการสอนเกี่ยวกับ แอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ถ้าเกิดใครติดตามอยู่ก็เดี๋ยว ถ้ามีมาถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวผมก็จะลงว่า ไอ้คอร์สผมมีเปิดแล้วนะ มีการสอนซ่อมบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ การทำงานของอ่า ไอ จี บี ที นะเกตวงจร gate drive ทำงานยังไงนะครับ เสียแล้วควรจะเช็คแบบไหนนะครับ อ่าอุณหภูมิแบบนี้นะครับ ตัว temp ตัว thermo เนี่ยต้องวัดแบบไหนนะครับทำไม thermo มันค่านี้ ร้อนแล้วเป็นแบบไหนอะไรประมาณนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวทำการปิดก่อนครับ ก็โอเคนะครับ ก็สั่งงานได้เหมือนเดิมกับของมันเลยครับ ทีนี้เราก็ ต้องอาศัยเจ้า fixed speed ส่วนระบบน้ำยาผมไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นช่างแอร์ระบบน้ำยามันก็มีการวนไปหา evap แล้วก็กลับมาหาตัวคอนเดนเซอร์นี้อยู่แล้วนะครับไอ้รุ่นยานี้ไม่เกี่ยวนะครับ รุ่นนี้ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มี อี อี valve นะครับถ้าบางตัวมี อี อี valve เนี่ยมีวาล์วที่ปรับ ความแรงของน้ำยาได้เนี่ย มันจะต้องลด speed ได้นะครับแต่ว่า ตัวนี้มันไม่มีนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามีในโน่นหรือเปล่านะครับหรือว่ามันมีในนี่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นสายอาชีพในการ ช่างแอร์นะครับผมเป็นช่างซ่อมทีวีนะครับก็คือ โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะทำเฉพาะทีวีนะครับแต่ว่า อันนี้ช่วงโควิดนะครับไปไหนมาไหนไม่ได้ครับก็คือผุดไอเดียขึ้นมาเฮ้ย เราน่าจะทำแบบนี้ได้นี่ว่าถ้าแอร์บ้านเราเสียแล้วเราควรจะทำแบบไหนนะครับ พอเห็นแล้วไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่นั้นแหละครับไม่ได้ต่อเส้นโน้นด้วยนะครับ โอเค ครับ อันนี้นะครับเป็นของบอร์ด control ของเจ้า ที ซี แอล นะครับเอามาเป็น ตัวอย่างเฉยๆครับมีอนาคตอาจจะมีการสอนครับ ว่าระบบ switching ในนี้ครับตรวจซ่อมตรวจเช็คยังไงนะครับ เผื่อในช่างแอร์นะครับแต่ละคนนะครับ อยากจะซ่อมแผงนี้นะครับ เวลา อ่าเสียบปลั๊กแล้วมันไม่หือไม่อือไม่อะไรมันจะต้องควรจะต้องเช็คอะไรมั่งนะครับถ้าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ อ่านะครับถ้าเป็นแอร์ fixed speed นี้คิดว่า มันมีมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเป็นช่างแอร์ทั้งหลายเนี่ยคงจะ ไม่ค่อยจะมีปัญหากับมันเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะจะมีปัญหากับ เจ้าพวกอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์แต่ละตัวยี่ห้อแต่ละยี่ห้อเนี่ยหืม มันมี protection เยอะแยะไปหมดนะครับมัน control กันยังไงวะครับ ประมาณนะครับอาจจะ ผมก็จะอาจจะมีการเปิดคอร์สสอนนะครับเพื่อจะ scope งานหรือ อ่าแคบงานเข้ามานะครับเพื่อวิธีการตรวจเช็คที่เรารู้บ้างเป็นบางจุด มันจะต้องไม่มันจะได้ไม่ยากกว่าเดิมที่เราเคยเรียนรู้มานะครับ ข้างในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยครับก็จะมี เจ้า switching จ่ายไฟห้าโวลต์สิบสองโวลต์ประมาณนั้นครับแล้วก็จะสร้างไฟ ไปเลี้ยงพัดลมนะครับ แล้วก็มีระบบ EEPROM นะส่งงานกันยังไงนะครับ หน่วยความจำของเครื่องนะครับว่า เวลาครั้งสุดท้ายเครื่องปิดไปเป็นยังไงนะครับมันจำอะไรไว้ยังไงนะครับตัวนี้เป็น controller เขานะครับตัวนี้น่าจะเป็นพวก ไอ ซี ยู แอล สองศูนย์ศูนย์สามประมาณนั้นแหละครับเป็น ไอ ซี เกี่ยวกับควบคุม speed มอเตอร์พัดลมโฟกระลอกนะครับ หรือแล้วก็จะมีการเก็บอุณหภูมิอะไรเข้ามาครับประมาณนั้นนะครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ผมบอกแล้วว่าท่านผู้ชมดูอาจจะไม่ได้สาระอะไรนะครับก็คือ มาดูเป็นตัวอย่างครับ ตัวนี้เป็นตัวคริสตัลนะครับเป็นผลิตความถี่นะครับเป็นตัว clock gen ของเขานะครับเพื่อมาเป็นเทียบเคียงในการผลิตการทำงานของเขานะครับ ก็ผมไม่รู้จะอธิบายอะไรนะครับ วงจร switching เนี่ยมันก็เหมือน switching ที่อยู่ในทีวีเนี่ยแหละครับมีการทำงานมีควบคุมมี ป้องกันไฟเกินป้องกันไฟตกอะไรครับทำงานตั้งแต่แรงดันเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะถ้าเราเรียนรู้ตรงนี้นะครับมันก็จะไปปรับแก้เวลาไอ้บอร์ดนี้เสียมาแล้วเกิดอาการช็อตอะไรนี้เราก็พอที่จะซ่อมเองได้นะจะเป็น ช่างแอร์นะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็โม้มานานนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อรำคาญนะครับ ก็ถ้าเกิดมาเห็นคลิปนี้ดีก็กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนกดถูกใจให้ผมหน่อยนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งนะครับ นิวนิว อ๋อเดี๋ยวให้ดูนามบัตรแป๊บนึงครับ อ่าครับ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการงานซ่อมงานทีวีนะครับ ทีวีสี แอล อี ดี อ่า แอล ซี ดี แอล อี ดี Plasma ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะ ไอ ดี ไลน์ ก็อยู่ข้างล่างเบอร์โทรก็สามารถที่โทรมาสอบถาม อ่าเกี่ยวกับอ่าการเปิดอบรมคอร์สอบรมหลักสูตรระยะสั้นเนี่ยซ่อมทีวีเป็นยังไงนะครับส่วนส่วนแอร์ยังไม่มีนะครับ พูดถึงของเจ้าทีวีก่อนนะครับเพราะผมเปิด อบรมซ่อมทีวีอยู่นะครับเพราะร้านผมทำแต่ทีวีอย่างเดียวนะครับนี่ครับ ก็จะมีทีวีเยอะแยะไปหมดนะครับ อาจจะมีกองเต็มไปหมดท่วมบ้านไปหมดแล้วครับ โอเคนะครับ ก็ไปก่อนนะครับผม ลืมไม่รู้ปุ่มไหน